ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย และหาเวลาพบกัน ชั่วมองรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน หลายวันเหมือนกับเดียวเดียว
สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนเกษตรอีกเช่นเคย วันนี้เรามีคอนเทนต์สนุกสนานเพื่อเป็นแนวทางให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่สวนเกษตรแห่งนี้นั่นเองนะครับ หนูเจาะเหรอ
อืม เจาะติ๋วอ่ะ
น้ำมะพร้าวสวนเกษตรเขาบอกว่าหอมจริงๆโอ้โห อะไร
หอมหอมยิงหอมยิง
อ๋อ
หอมยิงหอมใบเตยเลยนะ
หอมหมดเลยอ่ะ
มึงลองดูเลย
มินปากมึง เชียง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 
นินใต้เลยวะเนี่ย
ตรงไหมตรงไหม พิสูจน์ที
ใจ
พิสูจน์ทีว่าตรงไหม
ตรงครับตรงครับผมรักเมียคนเดียวครับ
เกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่ไม่มันเกี่ยวแหละมะพร้าวนี้อร่อยครับรสได้ ความหอมความหอมน้ำน้ำหวานมันเกิดจากทะเล
แล้วนี่คุณทำอะไรเนี่ย
แควกแควกแควกครับแควกครับ
แควกคือการแบบ จกแล้วงัดไหมอ่ะ
อ๋อมันเนี่ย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 คือแควกแควก
เออเออแควกแควก
นี่คือแควก
แล้วคุณใช้อะไรแควกกัน อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
กาบ
อะไรนี่อะไร
กาบมะพร้าวนี่คือนิ้วครับ
ใช้อย่างอื่นแควกเถอะ แล้วแล้วนี่ไอ้เลยเนี่ยดิออยแล้วมาแควกดูดูดูทุกคนดูดู นี่เลยนี่เลยที่แควกของอบต
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอันใหม่ให้ครับผมผมนั่งใกล้คนสวยแล้วผมตื่นเต้นผมแควกไม่ถูกครับ
ผมจะบอกว่าการกินเนื้อของมะพร้าวน้ำหอมแบบมันมันมันหอม มันกรอบ มันหวานและอะไร ผู้บริหารบอกว่ามันฟรี
เพลงนี้คุณขอมาเราจัดให้
กันบางไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ
สินค้าตัวนั้นคือสินค้าที่ว่าได้คุณภาพมันดีต่อใจเรา คนคนคนอื่นไม่รู้แต่เราเรากินแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่สารเคมีนะเรารู้
ไหลออกมา
ใช่ นั่นน่ะบางทีพอเลยเวลานะ
ผมลงไม่เป็นแต่ว่าแต่ว่าไม่มีไอ้นั่น
ถอนเลยนะ ถอนออกมาเลยถ้าไปขายไม่หมดนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีกระเหล่ากี้
ถอนถอนถอน ไอ้กลัว ไอ้กลัวเมียกลัวมาดิวะกลัวเมียกลัวมาดิวะ
เอ้ย ผู้บริหารสวนเกษตรของเราครับ
ลองนะ
ถูกลวงเขาลวงหัวใจ
เอาไปทำนู้น เอาไปทำอะไร
เอาไปต้มยำทำแกง
ตัวเองนั่นแล้วมั้ง
กระนำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตามฟ้าหลังมารถตัว ตัดทำแบบนั้น ตาม
ตัวดังละตัวดังดัง
สา คนอย่างฉันถูกหลอกเรื่อยมา
เอาว่านดมมั้งงั้น
แล้วผมลองผมลองไม่โต้โปรทำไมกันเรากี้
กลัว
คือไม่ทำไมจอ
เกี่ยวกลัวไปทำ
ความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้เข็ดแล้วนะเออ
สาบานนี่
ไม่อยากเจอหน้าเธออีกเลย
ไอ้กว่า มีอะไรบางอย่างแน่เลยอบตนี้
อบต
มัน
มันคน
บ้า
ซื้อ
เลยเว้นมาพลาดมาพลาดตรงนั้นทิ้งได้คือบ่ดิ
วันศุกร์กับวันเสาร์
สุข
เจ้าของพร้อม entertain แต่ถ้าจันทร์ถึงอาอาทิตย์ถึงจันทร์ขอเวลาไปปลูกผัก
entertain เรื่องอะไร
เล่าไง
เล่าเล่าเรื่องอะไร
เล่าเล่าเล่าทุกเรื่องไง <laughs> เล่าทุกเรื่องไม่ได้คาดหวังกำไรสูงสุดแต่เราคาดหวังให้คุณได้ความสุขที่สูงสุดมาสวนบ้านเรามาดื่มด่ำกับธรรมชาติถ้าคิดว่ามีความสุขก็มาแต่ถ้าอยากได้สะดวกสบายก็พักห้องพักชิวๆก็กางเต็นท์
เล่าทุกเรื่อง ไอ้ดื่มดำนี่ออกอาการแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าครับ
ใช่ตาจะปรือๆ อ่ารีสอร์ทเล็กๆร้านค้าเล็กๆชุมชนเล็กๆเพื่อให้เขาแข็งแรงที่จะจะเติบโตเพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ของแบบนั้นเข้ามาทำลายชุมชนเรา แม้แต่บ้านเขาตั้งเขาไม่เช่าเขาอยู่ มันเป็นสิ่งที่รันทดทั้งๆที่เราเกิดมาในผืนแผ่นดินที่แค่ออกเรือไปไม่เกินห้าสิบเมตรก็มีปลาให้กินแล้วแต่ว่าเราไม่เห็นคุณค่าเราเลือกที่จะทำลายมากกว่าที่จะสร้างวันนี้เขาจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราก็ยังไม่สำเร็จคนที่สำเร็จเขาก็จะไม่กลับมาบ้านสังเกตไหมว่าคนบ้านเราที่สำเร็จเยอะแยะแต่เขาจะไม่กลับมาบ้านที่
เออจริงจริง
สิ่งที่ก้อยพี่พึ่งพี่เนี่ยพยายามทำอยู่แล้วเขาก็
เอออันนี้จริง
คือหลายคนก็แอนตี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาแอนตี้เนี่ยเขาจะเริ่มเห็นแล้วว่ากุ้งเราหมดแล้วนะ เราต้องวางปลานิลสิบโลได้สองร้อยหรือว่าเราจะวางกุ้งแค่ตัวเดียวได้สองร้อยเราทอดแหเอาเนี่ยมันเป็นความคลาสสิกพูดตรงๆนะไม่ดราม่ากันแต่ว่าเออไม่ดราม่าแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องจริง
อืมไม่ดราม่าไม่ดราม่า
เป็นชีวิตจริง เคยเห็นเสกขึ้นมาตัดยางไหม ทำไมเสกมีที่แล้วไม่ปลูกปาล์ม ทำไมไปปลูกผักสลัดผักสลัดมันปลูกไม่ขึ้น
เอ้ยอันนี้ผมตัดยางอยู่นะ
ไม่ ผมไม่ได้ว่ามันตัดยาง แต่ว่า ก้อยทำอ่ะดีแล้ว แล้วก้อยจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยทำไม
เดี๋ยวนะ
ทำไมคนตัดยางไม่รวย เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมันตัดได้กี่วัน
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราเรียนมาเราก็ต้องใช้หลักเศรษฐศาสตร์
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วคือบางคนเนี่ยพอไม่ได้ตัดยางเขาก็ไปต่อไม่ได้ ถ้ามีที่สิบไร่อะนะ ถ้ามีที่สิบไร่เลยโอ้โหเอาง่ายๆเลยเอาสิบไร่เนี่ย โค่นยางครึ่งไร่ แล้วไปปลูกผัก แล้วก็ตัดยางไปอีกสิบไร่
อืม
อย่างน้อยๆน่ะ วันที่ยางเราผลัดใบตัดไม่ได้ เราก็ยังมีผักกิน
เขาเรียกว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานอ่ามันเป็นทฤษฎีใหม่ทีนี้
ก็นิดเดียวนิดเดียว เออ เนี่ยเนี่ย ทำให้มันเป็นความสุข
อันนี้ผมขอขอพูดสรุป
อยากเล่า
เราไม่สามารถที่จะชี้ทางหรือว่าบงการชีวิตใครได้หรอกเนาะเออเราบังคับใครไม่ได้
อ่าเราบังคับใครไม่ได้ เราบังคับใครไม่ได้ โลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ก็ช่างโลกเขา แต่ว่าเราต้องดูตัวเราว่าเราจะไปทางไหน ก้อยเนี่ย ก้อยเก่งเรื่อง YouTube พี่ไม่ยุ่งหรอกเรื่อง YouTube ก้อยก็ทำไป แต่ว่า แต่ว่าคือพี่นะเนี่ยพี่เนี่ย ถึง ห้าจี กูต่อให้ สิบจี มาก็กูปลูกผักกินกูเลี้ยงปลาเนี่ย มนุษย์เป็นสังสังคม
กูลึกไป เออ
ต้องมี ต้องมีรถ ต้องมีบ้าน ต้องมีเครื่องนุ่งห่ม ต้องมีเสื้อผ้า ต้องมีเครื่องประดับ เงินอ่ะเราต้องหา
อืม
แต่ว่าเหมือน เหมือน เหมือนเนี่ย คือเราต้องแข็งแรงมาจากข้างในอ่ะ เราต้องแข็งแรงมาจากข้างในอ่ะเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจโอเค
ไม่ว่าจะโควิด หรือจะหลังจากโควิดอะไรมาเนี่ย เราต้องอยู่ให้ได้โดยที่ คือ เข้าใจไหม
เฮ้ยนี่
มีข้าว มีปลากินเนี่ยแค่นี้
นี่ นี่คลิปนี้ปล่อยไปนี่เขาจะเกลียดพี่มาก
กูอาจจะโดนเผาบ้าน
หนึ่งก็คือว่าตอนเนี้ยสวนเกษตรฟาร์มสเตย์เนี่ยในในในเกาะหมากหรือว่าในแหลมกรวดเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับที่นี่ตอนเนี้ยพี่เสกก็ทำเกษตรในเรื่องของการปลูกผักสลัดแล้วก็ไอ้ green oak red oak นั่นแหละแต่ว่าเขาก็ต่อยอดจากการปลูกผักของเขาเอามาทำสลัดโลผมผมผมเชื่อว่าในตำบลเกาะหมากเนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแหละข้อมูลในเรื่องของการปลูกผักติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ผมจะพยายามนำเสนอข้อมูลของสวนเกษตรที่เนี่ย
อืม อืม
รายละเอียดมีเยอะนะครับทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งไว้คลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าถูกใจก็กดไลค์ โดนใจก็กดแชร์ออกไป
อืม
สำหรับผมก้อยพัทลุงพี่เสกศักดิ์ผู้บริหาร สวนเกษตรฟาร์มสเตย์
อย่าอย่า ผู้บริหาร
เฮ้ยบริหารดิ
กูขี้ข้าตำแหน่งกูขี้ข้า
ไม่ใช่เอ้ย
เออ
ไม่ได้บริหารเองเหรอ
เฮ้ยกูขี้ข้า
เอ้ย ไม่ใช่ เราเป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็ผู้จัดการ
มานั่งคุยกัน
อืม
อย่าไปซีเรียสอะไรนะ
อืมยังมีเรื่องราวฟาร์มหมูที่เขาเรียกอีก เดี๋ยวผมจะทำนำเสนอในการเลี้ยงเขาเรียกว่าทำ
มูอะไรมูลุมอ่ะ
เกษตร ไม่รู้สิ มันอย่างวันก่อนนะ
เอาดิ
คลิปก่อนที่ผมปล่อยไปในการเลี้ยงเป็ดของอบตการนะฮะ ในเรื่องของการจัดการกลิ่น มีสูตรมันมีที่มาในการทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ เกษตรพัฒนา
ถ้าใครอยากเรียนรู้ก็มาเรียนรู้
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่าย
เคยเห็นไหม เคยได้ยินไหมวัวกินหยวกกล้วยอ่ะ เออ มี พี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่งก็ทำอยู่ ผลลัพธ์มีต่อยอดได้ ใช่ไหม
ไม่กินยางด้วย
โอ้ย ไม่มี
ไม่กินยางโดนโดนเนี่ยไปห้าร้อย
วันไหน
ก่อน
<laughs> ไม่ มันต้องมีการจัดการแล้วก็พี่พึ่งก็กำลังทำอยู่
เออ
การจัดการแล้วก็มีผลลัพธ์ แล้วก็ต่อยอดจากการจัดการตรงจุดนี้ได้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือการเลี้ยงวัว ยี่สิบ ตัว แล้วก็ลุกลามคุกคาม
ไม่มัน
ในพื้นที่ของคนอื่น
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการ ตรงนี้มันมีเคล็ดลับ มีสูตร
บายบายอบ
คลิปหน้าแล้วกันเนาะเออ
อบตการจะหนีแล้ว
เออ ก็ปิดคลิปก่อนแล้วกัน เจอกันกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
เออบายบาย ครับบายบายบายไป
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย และหาเวลาพบกัน
เลย
ชั่วมองรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน หลายวันเหมือนกับเดียวเดียว
เอามันจากโคเต็ก
ลองไว้เตอร์